สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบนะคะอัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงจีนค่ะสำหรับนะคะ episode ในวันนี้ก็ตามคำขอนะคะเพราะว่าทุกๆวันศุกร์เนี่ยที่แฟนเพจหวานชูการ์ Love Chinese Novel and Series แล้วนะคะหวานก็จะถามเพื่อนๆในแฟนเพจว่าอยากให้หวานพูดถึงเรื่องอะไรนะคะแล้วก็เรื่องของคุณเติ้งหลุนนะคะก็มีเพื่อนๆขอมาค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาอัปเดตชีวิตนะคะของคุณเติ้งหลุนกันนะคะหลังจากที่เขาห่างหายจากวงการบันเทิงไป2ปีนะคะเพราะว่าปีที่เขานั้นต้องหายเงียบไปก็คือปี 2022 นั่นเองค่ะซึ่งณส่วนนี้นะคะก็ นอกจากที่จะต้องชำระเนาะเรียกเก็บภาษีไปนะคะค่าธรรมเนียม106ล้านหยวนแล้วนะคะก็ถือได้ว่า มีการฟ้องร้องนะคะเรื่องราวของค่าโฆษณาที่คุณเติ้งหลุนเป็นเขาเรียกว่าเป็น ambassador แล้วก็เป็น presenter อยู่นะคะก็ต้องจ่ายนะคะให้กับความเสียหายเหล่านั้นเนี่ยก็ 12.8 ล้านหยวนด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ในชีวิตนะคะของคุณเติ้งหลุนนั้นนะก็ทำกิจการเนาะเราก็รู้ว่ามีกิจการร้านอาหารนะคะมีภัตตาคารก็ ใครไปปักกิ่งนะคะก็สามารถจะไปอุดหนุนได้นะคะก็น่าจะเนาะณจุดนี้2ปีแล้วไม่มีข่าวเรื่องราวของเงินนะคะว่ามีการ จ่ายคืนให้กับทางด้านของค่าฟ้องร้องค่าโฆษณาไปเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะส่วนสำหรับภาษีนั้นน่ะเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงที่เกิดเรื่องนั่นแหละเพียงแต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่กำลังเป็นกระแสเลยอะค่ะสำหรับ ดาราที่เป็นคนของเรียกว่าเป็นคนของแบบสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างก็จะเป็นรุ่นแรกๆเหมือนกันเนาะสำหรับคุณเติ้งเหวยนะคะถัดจากรุ่นของคุณฟ้านปิงปิงมาเพราะฉะนั้นก็ยังคงไม่มี การปรากฏตัวในอีเวนต์หรือว่าในสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยุแล้วก็โทรทัศน์นะคะสำหรับคุณเติ้งหลุนนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเขาโดนมรสุมชีวิตเนี่ยในช่วงที่กราฟชีวิตกำลังขึ้นสูงมากๆเลยคือกำลังเป็นดาวรุ่งแล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆนะคะออกมาเพียบๆเลยนะคะหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากเรื่องมัทุรสหวานล้ำนะคะคู่กับคุณหยางจือก็เป็นเรืออีกลำหนึ่งซึ่งน่ารักมากๆในช่วงนั้นนะคะระหว่างคุณเติ้งหลุนแล้วก็คุณหยางจือเนี่ยแหละค่ะเรื่องราวของคุณเติ้งหลุนนะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงของประมาณเดือนมิถุนายนนะคะที่มีการแบบตัดสินแล้วก็จะต้องหายไปจากวงการบันเทิงค่ะในช่วงของกลางปี 2022 นะคะ แล้วก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะ อย่างเช่นแฟนคลับอะไรเงี้ย ก็ได้ไปเจอคุณเติ้งหลุนบ้าง ก็เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับว่าได้พบเจอรูปของคุณเติ้งหลุนนะคะ อยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนอย่างเหวยป๋อเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเห็นแล้วก็ท่านใดนะคะที่ไปแบบว่าอุดหนุนนะคะ ที่ภัตตาคารร้านอาหารของคุณเติ้งหลุนเนี่ยก็จะบางครั้งแล้วก็ได้พบนะคะ ก็คือเดินผ่านบ้างหรือว่ามาประชุมบ้างหรือว่าคือมาอยู่นะคะ ก็คือมาทำงานนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านนั่นแหละ ซึ่งตามปกติแล้วนะคะ ในช่วงที่คุณเติ้งหลุนน่ะกำลังที่แบบอย่างที่หวานบอกไปว่าตอนนั้นนะคะ ก็มีทั้งงานเบื้องหน้า แล้วก็กำลังแบบว่ามีงานเบื้องหลังด้วยนะคะ กับกลุ่มเพื่อนๆก็ทำงานอยู่เบื้องหลัง แบบยังไงดีเบื้องหลังของวงการบันเทิงอะค่ะในฝ่ายของผลิตอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักข่าวตรงนี้ก็ไม่ได้มีอัปเดตว่ามีผลงานอะไรที่เป็นมาจากแบบบริษัทของคุณเติ้งหลุนเป็นผู้ผลิตอะไรแบบนี้ก็ไม่มีนะคะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับบางท่านนะคะ ก็ได้ไปพบคุณเติ้งหลุนบางครั้งก็มีการเหมือนกับพูดบอกว่าคุณเติ้งหลุนใส่หน้ากากอยู่แล้วก็เดินนะคะเดิน ก็ดูว่ามีความอะไรดีมีความสดใสดีในบางวันนะคะ แล้วก็บางวันในวันที่แดดแผดเผาอะไรเงี้ยก็ไปเจอคุณเติ้งหลุน แล้วก็เห็นว่าคุณเติ้งหลุนนะก็ดูซีดเซียวนะคะเอ๊ะณจุดนี้อาจจะเป็นที่แสงพระอาทิตย์หรือเปล่านะคะ ซึ่งคุณเติ้งหลุนนั้นก็ยังคงนะคะมีน้ำใจแล้วก็ยังคงเป็นขวัญใจของแฟนคลับนะคะ เพราะว่าอย่างเจออะไรเงี้ยก็บางครั้งก็ยังมีการมอบลายเซ็นให้นะคะ แล้วก็มี รับการ์ดนะคะของแฟนๆที่มีความคิดถึงเขานะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีนะคะว่าอะไรดีล่ะ คือเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความปรารถนาของแฟนๆอยู่อะนอกจอเนาะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนอกจอนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เป็น ศิลปินที่น่ารักนะ เขาก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่รับเป็นพวกกล่องของขวัญหรือว่าช่อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่รับนะคะ แต่ว่าคุณเติ้งหลุนนั้นจะรับเฉพาะจดหมายเท่านั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเข้าใจแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรดี พยายามที่จะทำตัวให้โลโปรไฟล์ที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมีข่าวมากอะไรเงี้ยก็อาจจะยิ่งโดนโจมตีมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ แฟนๆที่เอาใจใส่ก็ยังค้นพบรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมในภาพถ่ายที่พวกเขาไปเจอคุณเติ้งหลุนมาอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนกับว่ามีการพูดกันว่าคุณเติ้งหลุนนั้นนะคะ ไม่เคยที่จะวางโทรศัพท์ภายในมือของเขาเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรดี คือมันก็เป็นปกติไหมเรื่องแบบนี้ใช่ไหม ก็คือเหมือนกับว่าคุณเติ้งหลุนก็จะเก็บพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยนะคะ ก็คือหน้าจอโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ย เวลาเจอเหล่าบรรดาแฟนคลับเขาก็จะแบบพับมันแบบหันหลังนะคะ เอาโทรศัพท์แบบหันหลังให้กับทางด้านของแฟนคลับนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นว่าหน้าจอนั้นมีรูปอะไรหรืออะไรแบบนี้ละค่ะ แล้วบางท่านก็ไปนะคะ มีการพูดบนโซเชียลมีเดียนะคะว่าอารมณ์ของคุณเติ้งหลุนนั้นมักจะดูว่าดวงตามีความหดหู่นะคะ หลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นนะคะณจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจเนาะความเป็นมนุษย์ก็อย่างนี้แหละ เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมาเราก็ใครจะมีความสุขใช่ไหมสำหรับไอ้เรื่องภาษีเนี่ยมันก็มีเป็นข่าวแบบแรงๆอ่ะตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไปจนถึงมิถุนายนเนี่ยก็ทำให้คุณเติ้งหลุนก็ต้องหายไปเลยอ่ะนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ส่วนภาษีที่โดนนี่ก็มีโดนทั้งในส่วนของที่ เป็นบริษัทนะคะ แล้วก็เป็นภาษีส่วนบุคคลก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีการเหมือนกับตั้งใจที่จะคำนวณผิดตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ณจุดนั้นก็ เอาเป็นว่านะคะค่าปรับนะคะ นอกจากที่จะต้องเสียในเรื่องของไอ้106 ล้านหยวนไอ้106 ล้านไปแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ซึ่ง ไปค่าใช้จ่ายในการรับรอง 3 ปีนะคะสำหรับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ 21.78 ล้านหยวนนะคะ มันก็มีรายละเอียดซึ่งเป็นปีกย่อยอีกนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีคือเขาอะคือคุณเติ้งหลุนเนี่ยนะคะ ก็กำลังแบบเริ่มต้นทำธุรกิจหลายอย่างด้วยนะตรงนั้นนะคะ ก็เลยโดนตรวจสอบในทุกๆบริษัทที่เข้าไปมีหุ้นส่วนด้วยเลยนะคะ อย่างบริษัทชางไฮฉวงฉวง Culture Communication นี่ก็มี หุ้นของคุณเติ้งหลุนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ เยอะอยู่เยอะอยู่ก็โดนเยอะอ่ะก็เลยหายไปเยอะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วรายได้ของคุณเติ้งหลุนเนี่ยถ้าไม่โดนเหตุการณ์แบบนี้เนาะก็ถือว่าสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์ที่รับเป็นAmbassador Presenter นี่ก็ทะลุเกิน 50 ล้านหยวนนะคะในแต่ละปีของแต่ละแบรนด์นะคะ คุณเติ้งหลุนนั้นนะคะก็เป็นดาราชายที่เกิดในปี 1992 นะคะ backup ของครอบครัวดีนะคะ มาจากครอบครัวที่ดี แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็เนาะคนเรามันพลาดกันได้แล้วก็แหมจริงๆแล้ว โดนแบนสักกี่ปีดี แต่ว่าอย่างคุณฟ้านปิงปิงเนี่ยเราจำได้ใช่ไหมก็ 5 ปีนะคะโดนแบน 5 ปีแล้วหลังจาก 5 ปีเนี่ยก็คือยังไม่สามารถที่จะให้ ละครที่เคยถ่ายทำเอาไว้ได้มา on air ได้เลยสำหรับคุณฟ่านปิงปิง แต่ว่าถามว่ามีอีเวนต์มีเดินแบบไหมแล้วก็มีเป็นพรีเซนเตอร์แบบนอกประเทศไหมก็มีเนาะก็คุณฟ่านปิงปิงก็เดินทางไปร่วมอยู่หลายอีเวนต์อยู่นะคะ ก็มีการออกสื่อได้แล้วเพียงแต่ว่าก็เป็นที่น่าสังเกตว่าก็ยังไม่มีผลงานที่ได้ถ่ายทำเอาไว้ของคุณฟ่านปิงปิงเนี่ยได้ออกมาให้พวกเราได้เห็นกันเลยนะคะจุดนี้ก็มีความรู้สึกใจหายเช่นเดียวกัน เพราะว่าก็ยังอายุไม่เยอะนะสำหรับคุณเติ้งหลุนนะคะ ก็อยากจะให้มีโอกาสได้กลับมานะคะ เพราะว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วก็จริง แต่ว่าทุกอย่างมันก็มีการแก้ไขไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าการลงโทษสักแบนสัก3ปีหรืออะไรอย่างนี้มันก็3ปีก็คือโอเคอยู่ เพราะว่าคุณฟ่านปิงปิงเขา800ล้านใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นก็800ล้านโดนไป5ปี เพราะฉะนั้น100กว่าล้านก็สักแบบ 2-3 ปีก็น่าจะพอใช่ไหมล่ะ ก็ณจุดนี้นะคะ แล้วก็มีคนเนาะ มาคำนวณด้วยนะคะ เหมือนกับแบบ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจทางภัตตาคารอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีการประเมินว่าเงินเดือนของคุณเติ้งหลุนหลังจากที่ออกจากวงการเนี่ยน่าจะอยู่ที่เนี่ยประมาณแบบ ค่อนข้างก็จะถึงแบบใกล้ๆล้านหยวนต่อเดือนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนจีนก็นิยมรับประทานแบบพวกชาบูอะไรแบบนี้ด้วยหลายๆอย่างนะคะ ซึ่ง จุดนี้เราไม่รู้จริงแต่ก็เป็นเนื้อข่าวนะคะจาก 163.com Forum Entertainment นั่นเองนะคะ ส่วนนะคะเงินเดือนของคุณเติ้งหลุนในช่วงที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนั้นนะคะ สูงถึงไม่ต่ำกว่าเดือนละ 60 ล้านหยวนค่ะ โอ้โหก็ต่างกันเยอะเนาะรายได้ โอ้ทำภัตตาคารนี้เดือนละประมาณใกล้ๆ1ล้านหยวนนะคะ ส่วนเป็นดารานี่เดือนละนะคะ รับก็คือ 60 ล้านหยวนขึ้นไปนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ เนี่ยได้เยอะมันก็ต้องมีการรับผิดชอบต่อสังคมเยอะนะคะ ที่เป็นจุดโจมตีของชาวเน็ตจีนนะคะ ที่เวลาที่แบบดาราพลาดแล้วก็มักจะโดนถล่มประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ สร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างปรากฏการณ์แบนขึ้นมานะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ในช่วงนั้นน่ะคือคุณเติ้งหลุนก็เป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้ยอดนิยมนะคะ หลายๆรายการเลยค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าการได้รับการรับเชิญในแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับรายได้นะคะ ฤดูกาลละไม่ต่ำกว่า7หลักนะคะ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับรายได้แบบทั่วๆไปของดาราที่เป็นพระเอกนางเอกเลยนะ เพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ จากนั้นนะคะก็มีแหล่งข่าวบางสำนักเนี่ยก็จะมาพูดถึงว่าเอ๊ะคุณเติ้งหลุนหายไป2ปีเนี่ยก็ไม่มีแม้กระทั่งเงินค่าชดเชยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งข่าวตรงนี้ไม่น่าจะจริง ข่าวตรงนี้นะคะไม่น่าจะจริงเพราะว่าอย่างไรก็ตามค่ะถ้ามีคดีความแล้วก็มีการตัดสินไปแล้วนะคะคนที่มีกิจการแล้วก็มีหุ้นอยู่หลายๆบริษัทเหมือนคุณเติ้งหลุนเนี่ยก็ต้องจัดการนะคะประนีประนอมแล้วก็ทยอยใช้เขาไปนะคะเพราะว่าก็ผิดจริงก็สร้างให้เกิดความเสียหายขึ้นมานะคะก็เป็นว่านะคะพวกเราก็ให้กำลังใจแล้วก็จริงๆแล้วหวานเองก็ยังคิดถึงคุณเติ้งหลุนอยู่นะเขาเป็น นักแสดงที่มีความฉลาดมากๆเลยอะอย่างเพื่อนๆจำเรื่อง Princess Agent 11 ได้ไหมคะคือบทเขาไม่ใช่บทพระเอกแต่พอเขาเปิดตัวออกมานะคะก็เป็นอะไรที่เป็นสีสันให้กับละครมากๆเลยอ่ะเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะในการแสดงออกแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีไหวพริบในการที่จะตีบทบาทนะคะให้ตัวเองออกมาโดดเด่นได้ถึงแม้ว่าจะเป็นบทบาทของดาราสมทบก็ตามนะคะนี้ชะตากรรมของคุณเติ้งหลุนนั้นนะคะจริงๆแล้วไม่ได้ดึงดูดความสนใจเฉพาะพวกเราที่อยู่นอกประเทศจีนนะคะจริงๆสื่อมวลชนของจีนเนี่ยพวกเขาก็ให้ความสนใจมากๆแล้วก็มีหลายๆคนนะคะแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีความกังวลนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณเติ้งหลุนแล้วก็อยากจะให้นะคะคือบางคนเนี่ยถึงกับเรียกร้องค่ะบอกว่า จะแบนไปนานแค่ไหนนะคะเพราะว่าสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำกับสิ่งที่กรณีที่มันเกิดขึ้นน่ะก็ได้จัดการเรียบร้อยไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรที่จะให้เขาน่ะกลับมามีที่ยืนอยู่ในวงการบันเทิงนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะก็มีหลายๆคนก็ให้กำลังใจค่ะเหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะเอาเป็นว่านะคะพวกเราก็ส่งกำลังใจให้คุณเติ้งหลุนละกันนะคะแล้วก็ขอให้ความดีแล้วก็ความพยายามของเขานะคะก็เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ให้แบบได้มีผลงานนะคะมี investor ที่กล้าที่จะจ้างเขาเข้ามาในโปรเจกต์ซีรีส์ต่อไปนะคะก็ขอให้ยังไงดีขอให้พวกเราได้มีโอกาสดูผลงานของคุณเติ้งหลุนนะคะอย่างน้อยก็เรื่องที่เคยถ่ายเอาไว้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยขอให้พวกเราได้ดูอยากดูนะคะเรื่องอะไรนะที่ถ่ายคู่กับคุณหนีหนีนะคะก็น่าดูมากๆนะคะแล้วก็มีแนวสายลับอีกใช่ไหมก็เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเอ๊ะหวานเล่าเรื่องคุณเติ้งหลุนนี้มีหลุดพูดเติ้งเหวยบ้างไหมคะ <laughs> ไม่แน่ใจเพราะว่ามีผู้ชายแซ่เติ้งอยู่2คนนะคะที่แอดหวานค่อนข้างจะชอบมากเป็นพิเศษนั่นก็คือคุณเติ้งหลุนกับคุณเติ้งเหวยนะคะถ้าเกิดว่าหวานหลุดพูดว่าเติ้งเหวยไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะจริงๆ episode นี้ต้องเป็นของคุณเติ้งหลุนคนเดียวนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ